สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผู้พี่น้องผู้ที่มีความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมอยู่กับคุณหมอนายแพทย์นะครับ ตุลย์สิทธิทรงคุณหมอครับ วันนี้คงจะเข้าถึงประเด็นที่สำคัญที่กำลังเป็นประเด็นหลักๆอยู่ในขณะนี้ ก็คือการพระราชทานอภัยโทษ คุณหมอครับ หลายคนที่กำลังสงสัยแล้วก็กังวลว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณหมอในขณะที่การพระราชทานอภัยโทษในอดีตเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลย ทำไมครั้งนี้จึงมีปัญหาครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่คู่กับสังคมไทยมาช้านานนะครับมีมีการกำหนดโทษแล้วก็มีการลดโทษตามวโรกาสสำคัญต่างๆนะครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก็มีตลอดมานะจะไม่จะไม่เคยมีปัญหาหรือระแคะระคายว่าคนที่เพิ่งติดคุกมาไม่นาน
ครับ ครับ
ก็ได้รับการลดโทษแล้ว
ครับ
หรือคนที่ติดคุกในคดีทุจริตร้ายแรงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้รับการลดโทษ
ครับ
และการลดโทษหลายครั้งนะในเวลาอันสั้นเนี่ยยิ่งไม่มีเลย
ครับ
นะครับนี่จึงเป็นประเด็นที่เกิดข้อสงสัยในหมู่สาธารณชน
ครับ
นะครับว่าเอพระกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องดีเนี่ย
ใช่ครับ
ทำไมครั้งนี้มันถึงมี
ครับ
ดูแล้วมันพิรุธมีความไม่เหมาะสมเนี่ยมากมายก็เลยคงมีคนออกมาเอ่อรับไม่ได้ต้องออกมาโวยวายตีตีเกาะข้อเปล่าว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับคุณหมอ ครับ อย่างที่คุณหมอทราบถึงเป็นพระมหากรุณาธิคุณ และก็เป็นความโชคดีของประเทศไทย ของนักโทษของครอบครัวที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณใช่ไหมครับ ฉะนั้นคุณหมอมองว่าคนมองว่าเอ้ยทำไมทั้งที่เป็นมหาทำไมคุณไปใช้ในสิ่งที่เอื้อประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณหมอ
ต้องถามว่าใครเป็นคนใช้
ครับ
ใช้พระราชกฤษฎีกานี้
ครับ
แล้วใครเป็นผู้ได้ประโยชน์นะครับก็ก็เกิดการตรวจสอบขึ้น
ครับ ครับ
ว่าพระราชกฤษฎีกานี้เนี่ยมีมีมาเมื่อไหร่ก็จะพบว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาประจำปี
ครับคุณหมอ
หกสอง หกสาม หกสี่ จะไม่มีชื่อวโรกาส
ครับ อืม
แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีชื่อวโรกาสต่างๆซึ่งก็จะเป็นวันคล้ายพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
วันพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวง
ครับ
นะครับถ้าย้อนกลับไปก็เป็นเนื่องในวโรกาสขึ้นครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็พบว่าในสเต็มของหรือตัวต้นเรื่องเนี่ยจะเหมือนกันหมดคนที่ลงนามในผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
ครับ
นะครับกฎหมายไทยต้องรู้ว่าเราต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือเป็นผู้รับผิดรับชอบ
ใช่ครับ
คือนายกรัฐมนตรี
ครับ
แต่ถามว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้ ที่ใช้อำนาจนี้เองหรือเปล่าไม่
ครับ
คนที่ใช้อำนาจนี้เนี่ยเราเรียกว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์
คณะกรรมการราชทัณฑ์ใช่ไหมครับหมอครับ
นะฮะซึ่งกำหนดโดยพระราชบัญญัติราชทัณฑ์
ครับ
ฉบับล่าสุดเนี่ยคือสองห้าหกศูนย์ครับ
ครับถ้าเป็นชุดปัจจุบันก็คือท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ
เทพสุทินที่เพิ่งมาในวุฒิสภาเมื่อวันก่อน
ครับ
แล้วก็มีคณะกรรมการโดยตำแหน่งรวมทั้งหมดเก้าท่านแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งก็แต่งตั้งโดยโดย
ครับ รัฐมนตรี
รัฐมนตรีอีกแหละ
ครับ
นะครับคราวนี้ ก็จะมีอำนาจในการดูแลเกี่ยวกับคนคุกทั่วประเทศแหละ
ครับ
นะและที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือการพิจารณาลดโทษ จัดชั้นนักโทษ
ครับ
นะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่เรือนจำเลย
เสนอเรื่องเข้ามาครับ
ที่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 จะจัดชั้นขึ้นมาว่าเป็นอย่างไร
ครับ
ตามปกติแล้วเนี่ย กำหนดทั้งหลายเนี่ยเขาจะออกตามกฎกระทรวง
กฎกระทรวง
กฎกระทรวงเนี่ยออกทีหลังนะฮะ
ครับ
แล้ว พระราชบัญญัติปีหกสิบกฎกระทรวงเนี่ยปีหกสิบสอง
ครับ
ตราในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมกราหกสาม
ถือเป็นกฎหมายลูก ครับ
ก็ก็คือคราวนี้มันมีความสำคัญยังไงคงต้องไปดูใน
ครับ
พระราชบัญญัติมาตราห้าสิบสองอนุห้า
ครับ
กับ กฎกระทรวงมาตรายี่สิบหกซึ่งตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
ว่าไว้ว่าการกำหนดโทษเนี่ยการกำหนดการลดโทษเนี่ยจะต้องลดตามชั้นของนักโทษ
ตามชั้นของนักโทษครับ
ตามชั้นนักโทษนะครับและผู้ได้รับการลดโทษเนี่ยจะต้องจำคุกมาอย่างน้อย หกเดือนหรือ ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม
นั่นก็คือถ้าเกิดใครที่ ศาลท่านพิพากษาไว้ให้ติดคุกนานเนี่ย ท่านท่านก็จะต้องอยู่ในคุกนานกว่าที่จะได้รับการ ลดโทษเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับก็กฎกระทรวงก็เป็นอันเดียวกัน
ครับ
นะฮะคราวนี้เนี่ยใครเป็นผู้ใช้พระราชกฤษฎีกาเมื่อมีการตราพระราชกฤษฎีกาแล้ว ก็คือคณะกรรมการราชทัณฑ์
คุณหมอกำลังจะบอกว่าบางคนสงสัยว่าพระราชกฤษฎีกาในการพระราชทานมีปัญหาบางคนมองนั้นใช่ไหมครับ แต่ที่จริงพระราชกฤษฎีกาไม่ได้มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ ผู้ใช้
แล้วก็ต้องต้องดูต้องดูด้วยว่าตอนที่ตราเนี่ยคณะกรรมการราชทัณฑ์รวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมัยนั้นๆเนี่ยจะเป็นผู้พิจารณากำหนด
ครับ ครับ กำหนด
บทท้ายพระราชกฤษฎีกา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจสอบหรือเราจะฟังข่าวสมัยก่อนจะพบว่าไม่มีเรื่องอย่างนี้
ครับ
จะเห็นว่าแม้กระทั่งคดีที่สนใจคือคดีจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
นะครับมีคนที่ติดคุกปีหกสิบ หกหนึ่ง
ครับ
หกสองเนี่ยนะครับ เอ๊ะไม่มีพระราชทานอภัยโทษฮะตอนนั้น
อืม
ซึ่งเราต้องมาดูว่ารัฐบาลเลือกตั้งเนี่ยเริ่มมาเนี่ยปีหกสองแล้วก็มีรัฐมนตรียุติธรรมท่านเดียวคือ สมศักดิ์เทพสุทิน
คนปัจจุบัน
ปัจจุบันแล้วก็ มีการตราพระกฤษฎีกาซึ่งเรากำลัง ค้นหาตรวจสอบดูว่า บทท้าย บทท้ายพระกฤษฎีกาเนี่ยว่าอย่างไร
ครับ
ถ้าเป็นสมัยท่านไพบูลย์คุ้มฉายานะสมัยคอสชเนี่ยก็ท่านท่านประกาศเลยบอกว่า ในสมัยของท่านเนี่ยไม่มีการ ลดโทษให้กับผู้ ผู้ที่คดีทุจริต
ซึ่งถือว่าทำความเสียหายกับประเทศชาติมากมาย
นะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราบริหารที่ใช้คำว่าบริหารโทษเนี่ย
ครับ บริหารโทษ
คุณในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่า ไม่ได้พูดถึงว่า ติดคุกมาเท่าไหร่
ครับ
ถึงจะลดโทษได้ แต่แต่คุณเนี่ยมีมีพระราชบัญญัติอยู่ในมือ
ครับ
มีกฎกระทรวงอยู่ในมือ เวลาคุณจะดูเนี่ยคุณจะต้องดูทั้งสามส่วนประกอบกัน
คุณหมอถามหน่อยว่า ไม่เคยมีคำนี้ในกฎหมาย หรือใช้คือคำว่าบริหารโทษเนี่ย ทำไมเพิ่งมีใช้ในตอนนี้ คุณหมาย คุณหมอหมายถึงว่าอะไรคือบริหารโทษมีด้วยเหรอครับ
เขา มันมันมันก็เปลี่ยนส่วนการบริหารโทษเขาก็เข้าใจบัญญัติศัพท์อะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือการพิจารณา
ครับ ครับ อ่า ครับ
ใช้อำนาจตามกฎหมายในการพิจารณานะครับคราวนี้อำนาจกฎหมายหรือการกระทำใดๆเนี่ยต้องไปดูในรัฐธรรมนูญมาตราห้า
ครับ
ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นบทบัญญัติสูงสุดของประเทศเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ครับ
บทบัญญัติใดหรือกฎข้อบังคับใดที่ ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยจะใช้บังคับไม่ได้
ครับ
นะครับในรัฐธรรมนูญมาตราห้าในรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ครับ
ถ้าไปดูปี มาตราหกสิบสามของปีหกสิบเนี่ยจะบัญญัติไว้ว่ารัฐเนี่ยจะจัดต้องจัดมาตรการป้องกันและปราบปรามเนี่ย การทุจริตคอร์รัปชันโดยเด็ดขาด แต่ถามสิครับว่าถ้าเกิดมีคนกลุ่มหนึ่งคณะหนึ่งซึ่งเรียกว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์เนี่ย
ครับ
ใช้ ใช้พระราชกฤษฎีกา ในการที่จะ อวยให้คนที่ทุจริตคดโกงชาติเนี่ยที่ถูกศาลสั่งจำคุกเป็นเวลาสี่ร้อยห้าสิบปีเนี่ยซึ่งถือเป็นคดีร้ายแรงเนี่ย
ครับ
เป็นคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงเนี่ย ได้รับการลดโทษ
อืม
เป็นการได้รับประโยชน์จากสี่ร้อยห้าสิบปีเหลือไม่ถึงสิบปีหรือบางคน ห้าหก ปีเองเนี่ย ถือว่าการกระทำนั้นเนี่ย
ขัด
ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องตีความกันต่อไป
คุณหมอกำลังบอกว่าถ้ากฎระเบียบหรือข้อบังคับใดที่ใช้ไปแล้วขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นอันใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช้บังคับไม่ได้เขาใช้คำเลยว่าการกระทำใดๆนะ
ครับ การกระทำใดๆ เป็นการกระทำรวมทั้งการกระทำใดๆด้วยครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะดูให้ให้ละเอียดรอบคอบเนี่ยนะครับไม่
ครับ
ไม่แบบว่าติเรือทั้งโกลน
ครับ
คือจะไปบอกว่าพระราชกฤษฎีกานี้เนี่ยดูผิดปกติ
ครับ อืม
นะครับพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมีมีแต่คุณประโยชน์
ครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงนะครับที่
ถูกต้องครับคุณหมอครับ ครับ
ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย
ให้ ให้มากลับตัวครับ
ถูกตัดสินจำคุกเนี่ยให้โอกาสกลับตัวนี่ชัดเจน
ครับ ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี
แต่ถ้าเราไปดูให้ลึกเนี่ยจะพบว่า ก็มีมีส่วนที่บอกว่าถ้าคดีที่ ร้ายแรงนะถึงเช่น ข่มขืนอย่างเงี้ยจะไม่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษเด็ดขาด
ครับ
ระบุไว้เลยถ้าเกิดคดียาเสพติดร้ายแรงเนี่ยนะครับค้ายาเสพติดร้ายแรงเนี่ยก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยน้อยหน่อย
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูตามตามเจตนารมณ์แล้วเนี่ย นะฮะ คดีทุจริตร้ายแรงเนี่ย มันร้ายแรงกว่าค้ายาเสพติดอีก เกิดผลเสียต่อประเทศชาติมากกว่ายาเสพติดอีก
ใช่ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการจัดชั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าเทียบเท่ากับการข่มขืนเลยนะมันคือการข่มขืนประเทศชาติและประชาชนเอาภาษีของประชาชนเนี่ยไปใช้อย่างทุจริต
ทั้งประเทศเลยนะ ครับ
ผมว่าเนี่ยมันมันต้องจัดชั้นเท่ากับนักโทษข่มขืนฆ่าเลยนะครับ
และความเสียหายไม่ใช่น้อยๆนะคุณหมอ
ก็ก็ดูตามตามที่ที่ศาลศาลท่านพิพากษา
ครับ ครับ
การที่พิพากษาสี่ห้าสิบปีเนี่ยทุกท่านคงเห็นเห็นตรงกันนะว่ามันเป็นคดีร้ายแรง
ครับ ครับ
นะครับผมถึงบอกว่าอันเนี้ยเหมือนกับเขียนด้วยมือผู้พิพากษา
ครับ
บวกน้ำพักน้ำแรงของคนที่ฟ้องร้องอ่ะ
ครับ
แต่ว่าลบด้วยตีนของของคนกลุ่มนึงอ่ะ
ครับ
ที่เรียกว่าคณะกรรมการราชทัณฑ์เนี่ย
ครับ
คุณใช้พระพระราชบัญญัติราชทัณฑ์เนี่ยในทางที่ไม่ถูกนะครับคุณทำให้คนที่ทุจริตโกงชาติเนี่ยอย่างร้ายแรงนับห้าเกินห้าแสนล้านเนี่ยนะฮะได้รับการพระราชทานอภัยโทษลดโทษอย่างรวดเร็ว
อืม
เริ่มติดคุกมาสี่ห้าปีได้เริ่มเริ่มลดละแล้วลดปีละสี่ครั้งถ้าลดอีกครั้งหนึ่งก็ออกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของทั้งหมดที่ว่าทำไมถึงถึงต้องมีคนมาเรียกร้องให้เกิดการตรวจสอบนะครับก็ยังดีนะครับยังเห็นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรรมการสอบสวนแค่คดีบอสนะครับ
อืม
เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังผิดหวังว่าเอ่อถ้าฟังไม่ผิดเนี่ยเป็นการเหมือนกับจะตรวจสอบเพื่อจะแก้ไขไปข้างหน้า
อืม
แต่ผมคิดว่าถ้าดูให้ดีเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากครั้งนี้เลยว่าตลอดสี่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ที่ลดโทษสิบสอง สิบสอง สิบสองมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้บังคับไม่ได้ผมขอบอกว่าการที่เราเอ่อออกมาเรียกร้องคัดค้านในครั้งนี้เป็นการปกป้องพระองค์ท่าน
ครับ
มิให้ผู้ใดใช้พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยในทางที่ผิด
ครับ คุณหมอกำลังบอกว่า
นี่คือการปกป้องสถาบันครับ
คุณหมอกำลังบอกว่าเราไม่ได้คัดค้านการออกพระราชกฤษฎีกา
ไม่เลยครับ
ครับ อันนี้ให้พี่น้องเข้าใจตรงกันว่าทางคนที่เคลื่อนไหวไม่ได้คัดค้านการออกพระราชกฤษฎีกา
ไม่เลย เราเราตรวจสอบคัดค้านตั้งข้อสงสัยในการใช้พระราชกฤษฎีกาในทางที่ไม่ถูก
ครับ ถูกต้อง เป้าหมายของเราจุดประสงค์ก็คือหนึ่งขอให้มีการแก้ไขในส่วนที่ผิดมา สอง ป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต
แน่นอนครับ
โดยเฉพาะคดีทุจริตโกงบ้านโกงเมืองผิดต่อหน้าที่เนี่ยรับการพระราชทานโทษนี่ควรมีเงื่อนไขบางอย่างมากขึ้นกว่านี้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ต้องต้องจริงๆเนี่ยอยากให้เทียบเท่าคดีข่มขืนแล้วฆ่าด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
หรือบอบอเนี่ยต้องเท่ากับยาเสพติดร้ายแรง
ครับ
หรือเป็นไปตามพระราชบัญญัติที่ตราไว้แล้วเนี่ยบอกว่าคุณทุกคดีไม่ระบุโทษเนี่ยบอกทุกคดีเนี่ยท่านจะต้องติดคุกมาอย่างน้อยหนึ่งในสามของโทษที่ศาลกำหนด
ครับ
อย่างนี้เนี่ยจึงจะไม่ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดศาลด้วย
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาไม่ละเมิดศาลหรอกเขาไม่มีอำนาจเหนือศาลหรอกมันเสมือนเป็นเช่นนั้นจริงๆ
ครับ
พิพากษาไว้ไว้สี่สิบแปด ห้าสิบ สี่สิบแต่ว่าปั๊บปั๊บ หลุดแล้วอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยมันคือมันเสมือนมีอำนาจเหนือศาลจริงๆครับ
ครับ
มันลบมันถึงขั้นลบล้างลบล้างคำพิพากษาของศาลกันเลย
ครับ คุณหมออยากจะฝากอะไรให้กับพี่น้องที่กำลังชมรายการอยู่ไหมครับ และก็ในส่วนที่สองก็คืออยากจะฝากอะไรไปยังผู้ที่มีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องนี้ครับ คุณหมอครับได้พูดกับพี่น้อง
ครับผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมรายการนี้เป็นผู้ที่มีความรักชาติบ้านเมืองนะครับ
ครับ ครับ
จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามเดี๋ยวได้ติดตามแล้วคอยเชียร์คอยส่งกำลังใจให้
ครับ
นะครับถ้าเกิดมีกระบวนการใดๆที่จะเสนอกฎหมายต้องการต้องการ
ครับ
รายชื่อของพวกท่านเนี่ยนะครับก็ได้โปรดมาร่วมกันเพื่อที่จะ
ครับ
ลงนามที่จะแก้ไขกฎหมาย
ครับ
นะครับสนับสนุนกฎหมายที่ทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยรัดกุมขึ้น
ครับ
สามารถที่จะเอาผิดแล้วก็ทำให้ผู้ที่กระทำความผิดในคดีทุจริตโกงชาติเนี่ยอยู่ในคุกนานๆ
ครับ
สังคมก็ปลอดภัยห่างจากห่างห่างจากคนพวกนี้มามีอำนาจ
ครับ
นะครับเหมือนพระราชดำรัสเมื่อปีหนึ่งสองเนี่ยที่บอกว่าต้องให้คนคนดีเนี่ยปกครองบ้านเมืองนะครับให้มีอำนาจถ้าเพราะถ้าเกิดคนไม่ดีเนี่ยได้ปกครองบ้านเมืองเนี่ยบ้านเมืองก็จะเสียหาย ส่วนผู้ที่ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยเมื่อเมื่อได้รับนะครับเมื่อได้รับข้อร้องเรียนได้รับข้อมูลแล้วเนี่ย ได้โปรดนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของท่านเนี่ยอย่างเคร่งครัดและรวดเร็วผมเชื่อว่า ผลของการดำเนินการของท่านเนี่ยจะช่วยปกป้องความยุติธรรมของชาติปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้ถูก ละเมิดถูกเอาไปใช้เนี่ยอย่างไม่ถูกต้องครับ
ครับนี่ก็คือรายการคนรักเจ้านะครับ เป็นรายการของคนที่มีความรักในสถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์ทุกครั้งนะครับ ที่สถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์มีภัยหรือมีปัญหาบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็จะลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องทำหน้าที่ตัวเองตามกฎหมายรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะวันนี้เราก็ได้พบกับบุคคลท่านนี้ครับ คุณหมอตุลย์นายแพทย์ตุลย์สิทธิสมวงศ์ซึ่งท่านเป็นอดีตแกนนำของเสื้อหลากสีมาก่อน ซึ่งท่านก็มาปกป้องประโยชน์ของประเทศตลอดมาทุกครั้งที่ประเทศมีปัญหา วันนี้รายการก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และขอบคุณพี่น้องชมรายการครับ ขอบคุณครับ